สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์
เอาละครับกลับมาในช่วงล้วงไข่กันดีกว่า
ครับ ให้น้องล้วงไข่แล้วตอบคำถามให้เราดีกว่านะฮะ
จะมีคำถามนะครับอยู่ในนี้เชิญจับไข่ได้เลยค่ะ
ค่ะ ไข่
ไข่
ไข่นี่แหละค่ะ
อ๋อค่ะนะ
ในนี้จะมาหนึ่งข้อ
โอเค
นี่นะฮะ
ให้พี่หิมก็เปิด
เอานี่เปิดไข่เม็ดนี้ก่อนได้ไหมครับ
อืม
โอ้
โอ้โหไข่ลวกนะ
ครับผมไข่ด้วงช่วยเก็บไข่สิครับ
<laughs>
<laughs>
ดูน้องเป็นคนขี้เขินเนาะ
ขี้อายดูขี้อายขี้เอามากเลย
ขี้อายใช่ไหม
ขี้อาย
ค่ะ
ขี้อายใช่ไหมครับ
พี่ก็บอกขี้อาย
หนูช่วยแก้ไง
ขนาดของกระปูมีความสำคัญกับคุณไหม
เออ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ผู้ชายเขาอยากรู้นะถ้าเกิดของเขาเล็กไปเขาควรจะต้องไปเสริมหรือเขาควรจะต้องหายากิน
ถ้าเกิดว่าเจอแฟนใหม่เล็กมาก เลิกไหม
เล็กเท่านิ้วก้อย ลองจับดูลองจับดู
เคลียร์
ลองจับดู
เต็มที่แล้วเนี่ย
เนี่ยลองจับดูเนี่ย
เต็มที่แล้ว
หาไม่เจอเลยอ่ะเป็นเพื่อนสาวกันดีกว่าไหม
ฮะ
เลิกเหรอแปลว่าเลิก
อืม ก็คงไม่บอกเลิกเพราะเรื่องนี้
แต่หาเรื่องเลิกอ่ะ
ออมนู่นเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออเป็นคน
อ๋อ
ไม่แล้วพอเราเปิดเจออย่างเงี้ย
ดีเนาะ
เล่าให้เพื่อนฟังไหม
ครั้งแรกอ่ะ
ไม่เล่า
ขอเก็บเป็นความลับ
อันนี้สายไม่เล่า
อาย
เป็นสายแบบเด็กดีนะ
หายไม่เล่า
สายเด็กดีไม่ค่อยฆ่าคนอื่น
เงียบเงียบเงียบไม่กินเรียบ
ไม่แล้วถ้าเกิดขนาดนี้เปิดมาจะไปต่อไหม สมมติว่าทุกอย่างมาแล้วอ่ะ30 นาทีมาแล้วอ่ะ
ถึงกับแบบว่าช็อกเลยอ่ะเออ
จะไปต่อไหมหรือ
อ๋อเล้าโลมมาเต็มที่
เราโลมาเต็มที่แล้วอ่ะ30 นาทีอ่ะ จะไปต่อไหมหรือจะบอกพี่พอเหอะ
เบลล่าพี่พร้อมแล้ว
หนูควรจะทำยังไง
เบลล่าพี่พร้อมแล้ว
<laughs> ก้อยอรหันต์ก้อยอรหันต์
สันดิกดิกแล้วเบลล่า
บอกก็เลยบอกว่าใช้นิ้วไหม
เพราะนี่ไงนิ้ว
ก็นี่ไง
<laughs>
ใหญ่กว่านิ้วพี่อีก
ก็อาจจะ อาจจะ อาจจะสตันอยู่แล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าก็ไม่อยากทำให้เขาเสียความรู้สึก
เบลล่าไปไหมเบลล่าต่อไหมเบลล่า
จำใจ
ต้องจำใจเหรอ
จำใจ อืม
เลิกไหมหลังจากนั้นอ่ะ
ไม่เหลือ
เนาะแต่ว่าก็คงไม่มีผู้ชายปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้หรอกนะ
มี
มีเยอะแยะ
ขนาดนี้ยังมีเลยเนี่ยมาเนี่ย เบลล่า
เบลล่าไม่เคยเจอ
ค่ะ
เบลล่า
ไม่เคยเจอ
ผู้หญิงอ่ะเห็นบอกว่าคบเพื่อนเป็นเกย์อะไรเยอะ
ค่ะ
เคยไปเที่ยวแบบพวก
บาร์เกย์ใช่ไหม
ไม่ใช่บาร์เกย์ไอ้ที่มันมีผู้ชายบริการอ่ะ
อ๋
อ๋อบาร์โฮส
บาร์โฮส
อ
เคยไปไหม มันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
เคยแต่ว่าไม่ได้แบบบาร์โฮสหรือเปล่านะที่พัทยาค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ก็
ข้างในมีหนุ่มๆหล่อๆเยอะไหม
ไม่นะ ไม่หล่อ
อ๋อมีหนุ่มเยอะแต่ไม่หล่อ
อืมคือพอดีหนูไปแบบเกี่ยวกับเรื่องงานรู้จักกับเจ้าของแล้วมันก็เป็นปาร์ตี้ก็แบบ
อ่า
ตกใจ
เป็นผู้ชายหรือเป็นตุ๊ด
ผู้ชายบวกตุ๊ด
อ๋อ
อยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต้นกันอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เดินแบบแสดงแบบ
สนุกไหม
อายอ่ะนั่งดูดูแล้วอายเด็กมันจ้อง <chuckles>
แสดงยังไงแสดงยังไง
ก็แสดงแบบอย่างเงี้ยแหละค่ะถึงเนื้อถึงหนังกันมากเลยแล้วก็แบบมีแบบสาวประเภทสองแปลงเพศอะไรอย่างงี้
อ่า ถึงขั้น
ถึง
featuring กันเลยไหม
คือเหมือนนะ
อ๋อเหรอ
อืมประมาณนั้นเลยค่ะ
เหรอ พี่ไม่เคยเข้าไปดูหรอก
โหเข้าไปนี่ต้องเตรียมกระโถนไปอ้วก
คือหนูก็ออกมาโทรศัพท์ข้างนอกตลอดเลยคือแบบเออ
อ๋อ
อายอ่ะ
เอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายคลิปเลย
ครับผม
กลับไปดูต่อที่บ้าน
นี่ กลับไปดูเสร็จปุ๊บเอ้ยพี่เพชรจ้าก็มาเว้ย
อือฮึอ้าวมีใครไหม
เออ
ทำยังไงถ้าเกิดว่าเรามีแฟนแล้วเราจับได้ว่าแฟนเราเนี่ยจริงๆเขาเป็นเกย์คิง
อืม
ในเมื่อเรามีเพื่อนเป็น
สิ่งที่หนูกลัวจริงๆด้วยนะ
เออ
เออ ทำยังไงเหรอก็ เป็นเพื่อนกันก็คงเป็นเพื่อนกันดีกว่า
รับได้ไหม รับได้ไหม
เออ
คบต่อปะล่ะ
จะโกรธนะตอนแรกก็คือคงโกรธมาก
เหรอเออ
อืม
เอางี้ดีกว่าเคสไหนหนักกว่ากันระหว่างเรามีแฟนเป็นผู้ชายแล้วเขาไปมีผู้หญิงอื่น
ค่ะ
กับเรามีแฟนเป็นผู้ชายแต่เขาไปโดนผู้ชายคนอื่นอัดตูดมา
พระเจ้าเคสที่สองค่ะพี่เพชรจ้า
เอาเคสโดนอัดตูด
อืม
อืม
ที่รับไม่ได้เหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
เหรอสมมติว่าเราไปเดินไปในผับก็ได้เอาง่ายๆแบบกรณีที่แขกรับเชิญเราเคยเจอเดินไปปุ๊บ
อ่า
เจอแฟนเราจูบกับผู้หญิงอื่น กับเดินไปปุ๊บเจอแฟนเราจูบกับผู้ชายอื่นอยู่
จะเป็นลมท่าไหนดีใช่ไหม
ไม่เราคิดว่าอันไหนที่เรารับไม่ได้มากกว่ากัน
จูบกับผู้ชายรับไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วจูบกับผู้หญิงรับได้เหรอ
ก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ
<laughs>
อันไหนเจ็บปวดอันไหนเจ็บใจมากกว่ากัน
ก็รับไม่ได้อ่ะ กับผู้ชายเจ็บมาก
เหรอ
เหรอเออ
อืม
ถ้าเป็นแฟนพี่เนี่ยนะเห็นพี่ดูปากผู้ชายเนี่ย มันไม่มีเจ็บปวดเลยนะ
<laughs> ครับ
แต่ถ้าแค่จับตัวผู้หญิงอ่ะ กูตาย
ครับช่วงนี้พี่เพชรจ้าเขาเปลี่ยนทางนะมิน่าล่ะ
ครับ
ดูแต่ปากผู้ชายตลอด
ไม่มี
ครับผมชอบจัดปาร์ตี้ที่บ้านไม่ใช่จัดอะไรจัดเอาผู้ชายมาดูปาก
โอ้โห
ครับผม
พูดแล้วจะอ้วก
<laughs>
เรามาจับไข่กันต่อดีกว่าครับเชิญครับ
ค่ะ
เออ
คนก็คิดว่ากูเป็นเก้งกวางหมด เสียภาพคาสโนวาหมด
ส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบให้ผู้ชายเล้าโลม ส่วนไหนมากที่สุดครับ สำหรับเราเลยผู้ชายต้องทำเลยถ้าไม่ทำผิด
หอยค่ะ อะไรนะครับหอยค่ะ
<laughs> เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่ใช่
จริงเหรอต้องเบิร์นเหรอ
ใช่ก็นั่นแหละเห็นไหม
<chuckles>
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชายไม่อยู่ในสาย burn ได้ไหม
ผู้ชายที่เขาแบบเล่นของเช่นแบบห้อยพระ
พี่สักลิ้นเงี้ยพี่สักลิ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
สักลิ้น
พี่สักลิ้นมา
ทำไม่ได้เลิกไหม
เออหรือว่า ถึงเวลานั้นเขา
เนี่ยพี่สักลิ้นจริง
ไม่เลยมันมีบางคน
เออสักลิ้นจริง เนี่ย
มันมีบางคนแบบ เล่นพระ มีพระอยู่บนกระหม่อมทำพวกนี้ไม่ได้เลย
เออ ไม่ได้
เราจะเลิกไหม
ก็ถ้า
เขาบอกเลยเขาทำไม่ได้
บวก
ไม่ได้
จริง
พระเจ้าตลอดไปเลยเหรอคะ
ตลอดกาลนาน
ใช่อย่างพี่อย่างงี้พี่ทำไม่ได้เพราะพี่ครอบครูมาอย่างงี้ไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ย
ก็ไม่เลิกหรอกไม่เลิก
เลิกไหม ไม่เลิกใช่ไหมแต่ว่าก็อึดอัดใจอ่ะ
ไม่มีคนอื่นไงอ๋อ
ไปมี
อ๋
ไม่ใช่
คนอื่นไปหาลิ้น
อ
ไม่เลิกไม่เลิกค่ะแบบเออก็มันก็มีอย่างอื่นทดแทน
อื่น แต่ว่ามันค่อนข้างสำคัญต่อผู้หญิงมากเลยนะเพราะเขาสตันไป3
สำคัญนะ
วิเลยฮะ
ครับ
ตลอดชีวิตเลยเหรอ
ครับผม โหต้องทำเหรอ
เออ <chuckles>
ต้องทำจริงเหรอ
มาต่อ
มันจำเป็นนะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีเพื่อนตุ๊ดเยอะเปล่าวะ
จริงเหรอ
พวก
เออ
ผู้ชายเก้งกวางเขาจะสาย
สาย
ออรัล
เออเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวมันเป็นความชอบ
ไม่เกี่ยวอ่ะ อ๋อ
อ๋อเหรอเป็นความชอบเลยเหรอ
มา
เออนั่นน่ะถอดแบบเปลี่ยนเรื่อง
ถ้าแฟนของคุณ ขอถ่ายคลิปเวลา featuring คุณจะยอมหรือไม่
ไม่มีทาง
แล้วถ้าเกิด
เขาแอบตั้งกล้องไว้อะ เราไม่รู้เรื่องเลยที่เดิมเลยบ้านเดิมแม่งตั้งกล้องไว้ฟึบ
ไปวัน เปิดเข้ามาปุ๊บ
อืม
เจอเลยในคอมพิวเตอร์ของเขา
ในคอมพิวเตอร์
เลิกไหม
เป็นคลิปไปเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
เลิกเลิกเลย
เป็นคลิปอยู่
ในคอมบอกเฮ้ยตัวเองเขาเก็บไว้ดูเองเขาไม่ได้เอาไปเผยแพร่
ในคอมบ้านเขา
เลิก
เลิกทันทีเลยเหรอ
เลิกทำไมอ่ะ
เลิกเลย
แต่ถ้านัดกันนะเลิกไหมนัดกัน
ไม่ขายอยู่แล้ว
ไม่ให้ถ่ายเหรอ
อืม
เหรอ
แล้วถ้าเกิดว่า เป็นแบบเขาแอบถ่ายนี่คือเลิก
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เขาไม่รักเราอ่ะอืม
รัก เขารักตัวเองนะเขาเลยถ่ายเก็บไว้ดูดีกว่าเขาไปอยู่ข้างนอกนะ เออเขาไปอยู่ข้างนอกนะ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจับได้ว่าแฟนไปเที่ยวอาบอบนวด เลิกไหม
ดูทรงเลิก เลิก
เลิกไหม
ก็ไม่เลิกหรอก
ไม่เลิกเหรอ
ไม่เลิก
ทำไมอ่ะ
ก็ นะ
คนนี้เขาเป็นสายแบบถ้าเกิดเป็นเกย์อ่ะเลิกแต่ถ้าไปเอาผู้หญิงอื่นไม่เลิก
เออ
ก็ จริงๆคือเขาไปเที่ยวอ่ะแปลว่าแบบเออเราก็จับได้ก็เออนี่เรามีอะไรบกพร่องตรงไหนหรือเปล่า
อ๋อเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเปิดเข้ามาวันหนึ่งเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินสวนออกจากห้องไป
เออ
เออ
ค่ะ
มันสะดึมกึมกึ๋ยกับแฟนเราแน่นอนอ่ะ
แน่นอน
จะเลิกไหม
อันนั้นเลิก
ตบผู้หญิงคนนั้นไหม
โอ้โห
ถึงกับถอนหายใจคือแบบว่า จริงๆแล้วไม่น่าจะตกน่าจะ
อ่ะเงี้ยเปิดประตูไปปุ๊บแฟนเรากับผู้หญิงอะอยู่บนเตียงด้วยกัน จะทำอะไรเป็นอย่างแรก
กระจายแน่นอนทั้งคู่
ไม่
คืออะไรกระจายไหม
เข้าไปจัดการใครก่อนชายหรือหญิง
จัดการผู้ชาย
แล้วผู้หญิงอะ
ผู้หญิงให้ใส่เสื้อผ้าแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยตบ
ตบไหม
อ๋อ
ตบ
ตบชัวร์
อืมชัวร์ค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องผู้ชายบอกว่าเขาไม่มีแฟน หนูไม่รู้เรื่องเออ
เออแล้วถ้าเกิดเป็นในเคสที่แบบแฟนเราอะไปหลอกน้องผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืมไม่ ปล่อยไป
แล้วผู้ชาย
ปล่อยผู้หญิงไหมปล่อยผู้หญิงไหม
ปล่อยผู้หญิง
ตบผู้ชายแล้วเลิกกับผู้ชายไหม
เลิกค่ะเลิก
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตไหม
อืมไม่มี
อ๋อเหรอไม่มีเหรอ
อืม
ครับเขาสายดีนะเขาไม่เคยเจอสาย dark
อ๋อจับไข่ต่อจับไข่ต่อเออดี
เออ
สายเลียนี่เอง
ครับผม
ครับ
ครับ อะไรละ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 
อืม
เบลล่าสายเลีย เลียแข้งเลียขาผู้บริหารเฉยๆ
เออ
ใช่
ผมว่าน้องชอบเลียไอติม
อืม
เชิญเลยครับ
ครับผมนะฮะคุณคิดว่าในหนึ่งสัปดาห์ซ้ำกี่ครั้งกำลังดีครับ
อันนี้ไปแล้วอันนี้ไปแล้วเอาอีกลูกหนึ่งเอาอีกลูกหนึ่ง
<chuckles>
คือ
เวลาไหนดีกว่าที่ผู้หญิง อยากจะ featuring เช้ากลางวัน เย็นก่อนนอน
ตอนกลางคืนนะคะ
กลางคืนเท่านั้นเหรอ
กลางวันก็ แรกๆได้อยู่
สมมุติว่า เราเพิ่งมีกิ๊กใหม่ๆสดๆเลย
ค่ะ
นัดไปจัดกลางวันได้ไหม
ถ้ากลางคืนไม่ได้กลางวันก็ได้มั้ง
อืมไอ้นี่
ต้องเป็นที่บ้านเราหรือบ้านเขา
อืม บ้านเรา
ต้องเป็นบ้านเราเหรอ เพราะอะไรอ่ะ
ถ้ากลางวันอะคะบ้านเขา
เออ แต่ถ้าเป็นกลางคืนบ้านเรา
บ้านเรา
เหรอ
เพราะอะไรอ่ะมีเหตุผลไหม
เออ
ไม่รู้ว่าบ้านตัวเองมันสบายใจดี มันเต็มที่
ปลอดภัยปลอดภัย
อืม
ปลอดภัย
ปลอดภัยทุกอย่าง
วันนี้บ้านว่างไหม
บ้านเหรอคะ
ครับที่บ้านว่างไหม
ไม่ว่าง
ว่างว่างแต่มีอาม่ามาอยู่คนหนึ่ง
ครับผมนะฮะไม่เป็นไรให้มากอยู่ในครัวไปก่อน เออเอามาเจอคำถามดีกว่าถ้าแฟนคุณเป็นคนที่มีแฟนแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตทำให้คุณได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่หล่อล่ำกว่าแฟนคุณและ
ค่ะ
perfect ทุกอย่างคุณจะทำยังไงจะแอบเป็นกิ๊กหรือไม่หรือแอบเป็นกิ๊กกับเขาหรือเปล่าถ้าเขาขอ
เออ
อืม ไม่
ไม่เอาเหรอ
คือเป็นคนที่แบบ
รักเดียวใจเดียวเหรอ
เหมือนมีแฟนแล้วก็ไม่มองใครแล้วอะดีเนาะ
อ๋
อ๋
เออประมาณนั้น
อ
อ เออไอ้งี้
แล้วสมมตินะมีแฟนแล้ววันหนึ่งไปปาร์ตี้
ค่ะ
รักแฟนมากแล้วเมา แต่ตื่นขึ้นมามีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ข้าง
นอนอย่างนี้เลยอ่ะ
เรื่องนี้แฟนไม่รู้
เอาไง
โอ้โห
จะบอกแฟนไหม
ไม่บอก
อ้าว
เออ
ชั่วนี่ว่า
เออ ในที่สุดก็เปิดเผยออกมาแล้วนางยังงูพิษ
<chuckles> จริงๆอย่างนี้กรณีก็ไม่มีอยู่แล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเพราะว่าหนูสายแข็งไม่เมา
เฮ้ยมีเยอะแยะ มีเยอะแยะ
เออไม่สมมุติอยู่ดีเมาไม่รู้เรื่องอ่ะตื่นขึ้นมา
ขนาดนั้นเลยเหรอชีวิตก็ ขอเก็บเป็นความลับ
เก็บเป็นความลับเหรอจะไม่รู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเหรอ
ก็คงรู้สึกอย่างนั้น
แล้วจะคุยกับผู้ชายคนนั้นไหม
แต่ว่า จิตใจเหี้ยมโหดพี่เพชรจ้าฉันลืมฉันลืม
จะบอก ลืมไปเลย
อืม
โอ
ลืมไปเลยว่า
้
ได้กระทำมา
คือ เออแล้วบอกไปแล้ว มันจะไม่เหมือนเดิมแน่เลย
แล้วถ้าในเคสที่ว่าอยู่ดีๆไอ้ผู้ชายคนนั้นเนี่ย บอกว่า อ่ะแบล็กเมย์
เออ
ขอตังค์100,000 บาทไม่งั้นจะเอา
คลิปหลุด
เรื่องนี้ไปบอกแฟนเรา
เดี๋ยวบอกเอง
สรุปบอก
บอก
ครับ
เสียดายเงิน
เสียดายตังค์
เอ อ
โอ้
เออ
แล้วถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นในกรณีที่สานสัมพันธ์กับเราต่อเขาชอบอ่ะเขาชอบ
เงินเป็นตัวแปร
อืม
แต่เรามีแฟนอยู่แล้วนะแต่เขาชอบเราอ่ะ
ไม่ค่ะจบ
เหมือนหนังโรคจิตเหมือนหนังโรคจิต
จบ
เหมือนหนังโรคจิตดีกว่า
จบไหม
เออเออ
เอาแบบหนังโรคจิตเลยนะ
เออ
มันไม่เอาเงินเอาอะไรเลยแต่มันบอกว่าต้องมา featuring กับมันซ้ำไม่งั้นมันจะไปบอกแฟนเรา โอ้โห
โอ้โหนี่
เราจะทำยังไง
อันนี้ไม่ใช่หนังโรคจิตนะ
เราจะทำยังไง
เรื่องจริงผ่านจอ
เราจะทำยังไงผมไม่เคย
ก็ บอกเองดีกว่า
จะไปบอกแฟนเหรอ
บอกแฟนดีกว่าเพราะว่า
บอกว่า
คือทำผิดก็ยอมรับผิดเนาะเออ
แล้วแฟนขอเลิกอ่ะ
ก็เลิกก็เลิก
โอ้โห
อันนี้เป็นทางที่ดีเป็นทางที่ถูกต้อง
อืม
ครับ
แจ้งไม่แจ้งตำรวจเหรอ
คะ
ไม่แจ้งตำรวจเหรอ
ก็จะแจ้ง แจ้งดีไหม
เออ
แจ้งไว้ก็ดีครับสำหรับคุณผู้ชมที่เกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิต
ก็ดีนะ อืม
สังคมมันโหดร้าย
ครับผม
เดี๋ยวพักกันแป๊บนึงดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาครับกับรายการ Dude Sweet ครับ
นะ
อันนั้นเราก็มีด้วยแต่คือแบบ เนาะดูหลายๆอย่างไว้ดีกว่าเป็นผู้หญิง
ถ้าสมมติว่ามีแฟนแล้วแฟนบอกเบลล่า
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์